กำลังมุ่งหน้า เนี่ยกำลังมุ่งหน้าพาท่านผู้ชมไป ไปไปตัดต้นกล้วยนะกล้วยกล้วยแบบว่ามาลักขโมยข้างบ้านน่ะ เออมาลักขโมยเขา ข้างบ้านจะเอาหวีไหนดีเลือกเอา โอ้โหเครือไหนดีเนาะเครือนี้ใหญ่ไป เครือนี้ก็ใหญ่ โอ้เจ้าของบ้านเขาไม่อยู่ ขโมยไปเลย มีทุกอย่างพี่น้อง พี่น้องชาวแมว มีทุกอย่างครับ ทั้งกล้วย โอ้โห โอ้โหนี่ดูดูดูวิธีทำวิธีการตัด อ่าลงมาแล้วครับ
โอ้ย
ลงมาแล้วครับ
โอ้ยนี่ไม่คม
โอ้โห ตัดดีๆนะ
โอ้ย
ตัดดีๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวให้ผู้ชำนาญเขาดูแลก่อน
เฮ้ยอย่าดึงอย่าดึงอย่าดึง
ดึงดิ
ไม่ต้องดึง
จับจับ
เอ้ยแกแกจะดึงมาทำไม
จับเครือกล้วย
มาถ่ายดิ
ถ่ายอยู่นะ จับทันไหม
บอกอย่าดึงอย่าดึง เดี๋ยวมันจะร่วงเอง
<laughs>
มีดมันคม
ดิดมีดไม่ได้เรื่องนะคะพี่น้องนี่ขโมยนะขโมยขั้นต้นโอเคแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวจะตัดพาไปชมอีกหวีหนึ่งเครือหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูอีกเครือหนึ่งนะ
พอพอไม่ไหวแล้ว
อ่าไม่ไหวแล้วคนตัดไม่ไหวแล้วบอกว่า ไม่ไหวแล้วครับลิ้นห้อยแล้ว นะคะพี่น้อง ได้เวลา ได้เวลาลาก กล้วยที่ขโมยไว้สำเร็จกลับบ้านไปแล้ว
แอบแอบ
เออแอบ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 กันหน่อย แอบกันหน่อยลากไป ลากเข้าไป ลากเข้าไปพี่น้องเอ้ย หวีนึงเนี่ยเท่าไหร่เนี่ย ได้ลากเข้าไป ลากเข้าไป เออ โอ้ยลม เปล่า หลุดเข้ามาแล้วครับพี่น้องหลุดเข้ามา หลุดเข้ามาแล้วมอง มองดีๆนะพี่น้องกลัว เจ้าของเข้ามาแล้วอ๋อ เจ้าของสวนนอนอยู่แล้วครับ เจ้าของสวนนอนอยู่ครับพี่น้องเจ้าของสวนตัวจริงนอนอยู่นี่
ถ่ายรูปมันอยู่มั้ง
<laughs>
กล้วยหวีนึงถ่ายรูปด้วย
เออ กำลังได้เวลา
เออผมเอาขนุนแค่ตู้เย็นเอาไว้เห็นว่าพี่น้อง
มาดูสิเนี่ยย่ามาดูสิ